Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den 13. april 2021. 13. april 2021. 13. april 2021. เห็นวันที่ปุ๊บพูดได้ปั๊บว่า 13. April 2021. 13. April 2021. 13. April 2021. สวัสดีวันสงกรานต์และวันนี้ 13 เมษายนเป็นวันครอบครัวในเมืองไทยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยหรือว่าอยู่กับครอบครัวนะคะ วันนี้เป็นวันครอบครัวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวในวันนี้ ก็ขอให้มีความสุข มีสุขภาพดีทุกๆคนนะคะ ขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัย ไม่ว่าจะขาไปขากลับนะคะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ของไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ